Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็อยู่กับผมนะ FIFA Barbor Channel ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเริ่มซีรีส์ใหม่นะฮะเป็น อี พี ที่หนึ่งครับ นั่นก็คือซีรีส์ Player Career Mode นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าคนขอให้ทำกันเยอะพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูกันแล้วกันนะครับ มันก็น่าจะสนุกดีนะ เพราะว่าเราก็ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปสร้างกันเลย มา อันนี้แม่งจะเป็นอะไรวะเนี่ย Rematch Ability กับ อ๋อ โอเค ไม่เพิ่มนะ ไออันเนี้ย ไอรูปเสื้อฟ้าๆเนี่ยคือการเพิ่มพลังเราอีกสามหน่วยนะ ก็เหมือนตัวเราบวกพลังสามอ่ะ เหมือนเป็น FIFA Barbor บวกสามนะ แม่งพลังเพิ่มมาต้องเยอะ ไม่เอาครับ เราเน้นธรรมดานะ ซึ่งแน่นอนว่าทีมในฝันของผมเนี่ยต้องเป็นบาร์เซโลนาอยู่แล้วครับ สักวันหนึ่งเขาจะต้องติดต่อมานะ <laughs> แต่กูขอไปอยู่ที่อื่นก่อน ไปลีกอะไรดีวะ ไอเราก็ไม่ได้โหวตก่อนด้วยนะ งั้นเดี๋ยวผมคิดเองแล้วกันนะ บราซิลนี่ก็น่าไปนะ เพราะว่าที่นี่บราซิลใช่ไหม <laughs> ไม่เอาอ่ะ บราซิลแม่งยังไงไม่รู้อ่ะ อันตรายครับ เป็นประเทศที่น่ากลัว ผมขอไปอยู่ที่ที่มุ้งมิ้งดีกว่านะ เอาเป็นเกาหลีแล้วกันนะครับ มุ้งมิ้งดี โอปป้านะ กูอยู่ทีมอะไรดีวะ ทีมอะไรแม่งดูแท็กติกได้ป่าวะ ดูแท็กติกทีมไม่ได้ด้วยฮะ อยากรู้ว่าเขาเล่นทีมแบบ ทีมเขาเล่นยังไงนะ เออ งั้นกูเลือกแม่งตามความสวยแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้แล้วกันครับ สโมสรที่น่าจะดังสุดในเกาหลีหรือเปล่า สนามก็สวยนะ โอเค ระดับความยากเป็น World Class นะครับ แค่นี้กูก็จะตายแล้วครับ ไม่ต้องให้เล่นระดับตำนานหรอกนะ ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจริง บอทมันตึงเกินนะ Legendary เนี่ย ตึงสัสๆ โอเค ตอนนี้ก็อัปเดตพลังนักเตะล่าสุดนะ ไอตัวแรกนี่จะเป็นการสร้างนักเตะที่เป็นตัวเรากับใช้นักเตะจริงๆนะ ใช้นักเตะจริงๆก็คือก็เลือกจากในทีมนี้สินะ โอ้ มีคนสเปนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ ออสมาชื่อออสมา โอ้โห ที่เหลือแม่งคิมคิมชินชินวุกวุกกันเต็มไปหมดเลย <laughs> มา งั้นเดี๋ยวสร้างตัว อ้าว กดผิด แม่ให้ตายเถอะ อืม ชื่อจริงชื่อ ชื่อจริงชื่อ เอ่อ อสุจิคุงแล้วกันนะ อ่าคือ อสุจิคุง อ่า น่าจะใช้ได้นะ เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอังกฤษครับ เออ นามสกุลบาบอแล้วกันนะ บางคนบอกขนาดว่าบ้าบอไงวะ เออ ช่างแม่งเหอะ <laughs> เราใช้ใจสัมผัสฮะ ว่าแต่ไอตัวเนี้ยคือการออกเสียงนะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย แม่งแบบ มันไม่มีชื่อกูอะ <laughs> เอาชื่ออะไรดีวะ แม่ง อ่ะ
Adu, Afellay, Afolabi.
ก่อนลองไปดูดิอะไรที่มันออกเสียงคล้ายๆชื่อเราบ้างวะอาซูจิเนี่ยอาซูจิโอ้โหโคตรไก่อ๋อเพิ่ง
Alphonse,
เพิ่งจะแอล
Amar, Nedeljkovic,
เออ
Ba, Baba,
<laughs>
Babel,
เฮ้ย
Babel,
อ่าบาเบลวะบาเบลมันเขียนว่าบาเบลนะแต่แบบออกเสียงบาโบดับโบบาโบได้นะ
Babel,
อ่าโอเคเลย
Babel, Babel.
อ่าโอเคครับเอ้าโถบ้ากระมังเอาไหมอ้าวไม่ใช่บาบาเดี๋ยวก่อนบาบาได้ป่าวะ
Baba.
โอเคนี่แหละบ้าบอใกล้ใกล้เคียงเลยอ่ะออกเสียงใกล้เคียงนะเราก็มโนเอาแล้วกันนะ <laughs> มันจะได้มีเสียงพากย์เว้ยแม่งเฟี้ยวกว่ามาผมเกิดเดือนตุลาวันที่ยี่สิบเก้านะแล้วก็เออเป็นคนอังกฤษแล้วกันนะครับคือก็อยากเป็นคนไทยนะแต่ว่ากลัวไม่ได้ไปบอลโลกหรือว่าแบบอะไรทำนองนั้นปะเออเราก็เป็นสัญชาติที่มันน่าจะได้ไปบอลโลกดีกว่านะเผื่อแบบว่ามีโอกาสได้เล่นทีมชาติครับก็คิดซะว่าผมเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ <laughs> อสุจิบ้าบอนะชื่อทรงผมนี่กูยังไม่ unlock สักอันเลยนะอยากได้อันที่มันล็อกไว้อะเท่ดีอะเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้ก็เท่นะแต่แม่งหยิกหย่อยเป็นฝอยขัดหม้อไปหน่อยปุกปุยเฉยเฮียทรงนี้ <laughs> โอ้แล้วพวกนี้ก็สั้นเกินเดี๋ยวลองดูผมยาวดีอ่ะตอนนี้ผมยาวนะเฮ้ยฝอยขัดหม้อดีกว่าอันนี้เท่นะโอเคผมคิดได้แล้วผมเอาทรงนี้แหละบางละจันบางละจันแน่คนไทยเราก็ต้องทรงไทยๆนะครับมีแบบในจันหนวดเขี้ยวอะไรอย่างงี้ไหมไม่ไม่น่าจะมีนะเออเอาหนวดไหนดีวะเอาหนวดนี้ละกันนะครับแล้วก็หนวดสีดำโอ้โหเฮียหน้าโคตรไทยอ่ะเหมือนเรียนเหมือนเรียนสถาปัตย์อ่ะแล้วแบบ <laughs> ติดติดหน่อยดูดูลูกตากันอ่าเราต้องยกตาสูงนะฮะ narrow นี่คือชิดใช่ไหมแคบเหรออันนี้คือหางตานะเราเป็นคนเกรี้ยวกราดครับหางตาต้องยกสูงเฮียอะไรวะหนังตาหย่อนนะ <laughs> ไม่เอาเอาธรรมดาพอละอินคือตามันลึกเข้าไปอ๋อถ้าเอาตาออกมาแม่งก็ดูถลนเกินเนาะกลางๆกำลังดีเครือค่อนมาทางออกนิดนึง Wide คือกว้าง เปลือกตาเหรอ อ๋อ เปลือกถ้าเอาชีวิตจริงนะ ตากูเป็นเงี้ย <laughs> เหมือนคนจะหลับ <laughs> ผมเอาแบบกว้างๆดีกว่านะ เราต้องลบปมด้อยในชีวิตของเราออกไป เพราะแต่นี้มันดูแบบดุไปนะ กว้างไปด้วย อ่ะ ประมาณนี้พอ สีลูกตาเนี่ยเราเป็นลูกครึ่งครับ ตาสีฟ้าก็ได้นะ เดี๋ยวก่อน มีสีอะไรสวยๆบ้างวะ สีฟ้าดู ดูเท่ดีนะ อันนี้จะออกเทาๆปะ อันนี้แหละ คอมเฟก โอเค จะเป็นสีผิวนะฮะ ผิวขาวครับ คิ้ว คิ้วยกสูงแล้วมันดูยังไงไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบ ฮะ อะไรเหรอ <laughs> เหมือนแบบตั้งคำถามอยู่ เราต้องดูดุอ่า คิ้วแบบเตี้ยๆหน่อย คิ้วออกมานิดนึง แล้วเชฟเป็นยังไง ไม่ใช่แบบพ่อครัวนะ อันนี้รูปทรงนะ เชฟบะบะ อันนี้คิ้วสั้นนะ เอ้ย คิ้วบาง อันนี้คิ้วหนา ผมชอบคิ้วหนาๆมากกว่า โอเค ประมาณนี้ ดีเค โคตร หน้าโคตรตึง หน้าไม่ได้ดึง แต่มันตึงเองนะฮะ หูกลางนิดนึงครับ เป็นคนเจ้าชู้นะ นี่เหี้ยอะไรวะ ติ่งหู นี่เลย แด่พวกติ่งทั้งหลายนะฮะ เนี่ยคือติ่งครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ <laughs> เนี่ยติ่งหู เราประมาณนี้พอนะครับ อันนี้จมูกนะฮะ nose จมูกประมาณนี้ก็พอนะ แคบหน่อยไหม เอ้ย จมูกใหญ่เดี๋ยวเราจะแบบเป็นนักเตะค่าตัวแพงนะ จมูกมันต้องใหญ่ๆครับ ตามโงเห้ง นี่อะไรวะ ปลายจมูกเหรอ อ๋อ ปลายจมูก ถ้าเราเลือก Y มันก็จะใหญ่ งั้นเอาพอดีพอดีก็พอละไอ้ห่า จะใหญ่ไปไหนวะ อันนี้ อ๋อ อันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันจะเป็นการเอียงจมูกเรานะว่าแบบเบนไปทางไหน นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ความโด่ง นี่ฮะ เราไม่ต้องทำจมูกเลยนะ เราจัดแม่งในในนี้เลยครับ นี่อะไรวะ อ๋อ ปลายจมูก มองไปแม่ มองไปมองมาแม่งหน้าเหมือนเมสซี่เฉยเลยเว้ยฮะ เมสซี่ที่มีเลือดชาวไทยผสมนะ แล้วแบบทรงผมปีสองพันเก้าทรงผมยาวนะ ถ้ามีที่คาดผมนี่ใช่เลย ปีกจมูกนี่เอาขึ้นมาหน่อยไหม แล้วก็ไม่เอาแนโร่ครับ เราเอากลางๆพอ detail นี่คืออะไร โดยรวมเหรอ ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนเมสซี่จริงๆนะเนี่ย ไม่ได้กวนนะ แม่งเหมือนจริง <laughs> เอากลางๆพอ โอเค ชีกชีกชีกแก้มนะครับ โหนกแก้ม โหนกแก้มสูงดีไหมแบบแองเจลิน่าโจลี่ แล้วก็ใหญ่ด้วย เป็นคนโหนกแก้มใหญ่ แต่ว่าไม่เอาตรงนี้เต็มนะ ตรงนี้เอาแบบตอบๆหน่อย อ่า ปาก ปากเอาแบบพอดีพอดีเดียวเนาะ ไม่ต้องสูงมาก ประมาณนี้ ได้ เดี๋ยวก่อน นี่แหละ อ๋อ ปากยื่นปากยาวสินะ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> เอาธรรมดาพอฮะ เดี๋ยวแม่งเหมือนคนพิการเกินไปกู ปากข้างบนต้องหนาๆนิดนึงครับ มีความแบบว่า มีความปากเจอๆนิดนึงนะ เซ็กซี่ อ๋อ เอาเรื่องแล้ว โอเค หน้าตาเริ่มฉีกออกจากเมสซี่นิดนึงแล้วนะ อ๋อ มีปากเบี้ยวอย่างงี้ด้วยอีก เหมือนพิการจริงๆนะ
Surprise, motherfucker.
ไม่เอาไม่เอา โอเค ปากต้องบึ้งๆนิดนึงครับ เพราะว่าเราหน้าตึงนะครับ เป็นคนหน้าตึง อันนี้กราม กราม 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 หน้ามันจะต่อไปนะ ธรรมดาพอ กรามสูง กรามต่ำ กรามต่ำๆหน่อยจะได้แบบเรียวนันโด เท่ระเบิด หล่อระเบิด แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องเยอะมากนะฮะ ไอ้พวกเซลลูไลท์ตรงใต้คอ หรือที่เรียกว่าเหนียงนั่นเอง อันนี้คางอ่ะแต่กูจะหมุนอะไรขนาดนั้น คางก็ยื่นๆนิดนึง จะได้แบบเป็นคนอังกฤษไง ต้องมีคางหน่อย ไอ้อันนี้ไม่ต้อง ได้ยังวะ ได้แล้วนะ นั่นแหละ อสุจิคุง อสุจิคุงหน้าตาประมาณนี้หล่อ ไอ้แค่ โคตรเด็กช่าง <laughs> มีความเป็นเด็กช่างนะฮะ ทั้งช่างกลและช่างศิลป์ในตัวเดียวกัน เป็นอะไรดีวะ ไม่ต้องบอกให้กูเล่นโกนะฮะ เล่นไม่เป็นนะ ยังไม่ได้ฝึกเล่นแล้วก็ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยฮะ เป็นมิดฟิลด์แล้วกันนะ มิดฟิลด์ตัวรุกครับ เพราะว่าถ้าเป็นกองกลางเนี่ยผมว่ามันเท่ดีนะ เป็น playmaker ด้วย การจบสกอร์โคตรน้อยอ่ะ ห้าสิบห้า เอง กูจะคมไหมเนี่ย ถ้าเป็น playmaker สายคมต้องเป็นตัวอะไรวะ เป็น playmaker ห้าสิบห้า ห้าสิบ โอ้โห playmaker แม่งคมสุดละ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็รูปร่างเราสูงสักเท่าไหร่ดีวะ สักร้อยแปดสิบก็พอนะ โอเคเนี่ย ประมาณในร้อยแปดสิบ แล้วก็น้ำหนัก ถ้าน้ำหนักเยอะเนี่ยความเร็วจะลดนะครับ แต่ว่าจะได้ความแข็งแกร่งมาทดแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เน้นน้ำหนักแล้วกันนะ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็นี่คือรูปร่างนะ เป็นแบบ lean หรือแบบ เอเวอเรสต์นะ ก็คือ เอเวอเรสต์ตีแหม เอเวอเรสต์แม่งภูเขาเลย นี่ฮะ รูปร่างก็จะเป็นรูปร่างผอมกับรูปร่างปกตินะ ซึ่งเราจะเป็นรูปร่างปกติครับ ถนัดเท้าขวาแล้วกันนะ ตามชีวิตจริงไปเลยครับ โอเค หลายๆอย่างก็น่าจะเป็นไปอย่างที่ผมคิด ดูข้างหลังดิ อ๋อ ข้างหลังเขียนว่าบ้าบอนะ งั้นเอาเป็นบ้าบอ ซี เอช ครับ ใช่ปะมันจะขึ้นปะไม่ขึ้นน่ะ โดเอ้ย ไม่เอาละ แค่บ้าบอพอ โอเค เสร็จละ Advance เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็อาซุจินะฮะ ได้เดินทางไปที่กรุงโซลครับ ประเทศเกาหลี น่าจะเป็นเกาหลีใต้นะ เกาหลีเหนือแม่งคงไม่ให้ทำสโมสรป่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะ อ่า เอาแทนอันนี้ไปแล้วกันนะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นละ ตั้งชื่อเป็น อ่ะ กูจิ บาบอเอ้ย เดี๋ยว จะได้จำได้ โอเค เรียบร้อย เออ มันมีคนนึงถามผมว่าเกมนี้ save ยังไงฮะ เห็นด้านล่างว่าเห็นคำว่า save ไหม S A V E เนี่ย กดตัว X ครับ แต่ในคีย์บอร์ดผมก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าเล่นอะไรก็ลองอ้างอิงดูแล้วกัน พอกด save ไปมันก็จะขึ้นหน้า save อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะ save ที่ไหนนะ หรือว่าจะสร้างใหม่ก็ได้นะ โอเค น่าจะไขข้อข้องใจได้แล้วนะ ถ้ายังดูอยู่นะ <laughs> โอเค อันนี้จดหมาย ไม่มีอะไรครับ ก็จดหมายทั่วไปนะ ผมมีแต้มเยอะมากอะ ซื้ออะไรได้บ้างอะ Giant Afro เหรอ อ้าว ไอ้เหี้ยกูซื้อได้นี่หว่า อ่ะ งั้นก็ซื้อเลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะ Pro High Soccer อ๋อ ถุงเท้ายาวเหรอ เออ อยากยังไม่ได้แต่งตัวเลย เออ ต้องเข้ามาแต่งตัวนี้อีกรอบ Focus Training ห้า Match Session อ๋อ ทำให้เราแบบ Training เก่งขึ้นอะไรงี้ปะ งั้นเดี๋ยวขอแต่งตัวเพิ่มอีกนิดนึงนะ เลือกไอ้นี่ก่อน เลือก สตั๊ดก่อน สตั๊ดแบบไหนดีวะ ผมชอบแบบไม่หุ้มข้อ มันน่าจะเฟี้ยวกว่า ใช้ของอะไรดีวะเนี่ย มิซูโนะ แบรนด์ญี่ปุ่นเหรอ ไนกี้ พูม่า เออ นี้น่าจะเท่นะ สองสีอ่ะ เฟี้ยวดี มีแต่สีอันนั้นเหรอวะ เออ งั้นเอานี้ก็ได้นะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะ work นะ สวยดีอ่ะ นี่ก็สวยนะ อันนี้ดีกว่าเนาะ เออ นี่ดีกว่า มันดูโฉบเฉี่ยวดี อันนี้คือรูปทรงเสื้อเหรอ ฟิตเปียเลยนะเนี่ย เนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวนะใส่สบายๆเดี๋ยวผมชอบใส่เสื้อแบบสบายๆนะ แต่ว่าประเทศเกาหลีมันหนาวนะ อง- องศานี่น่าจะสักสิบองศาไม่ถึงด้วยดิ เผลอๆติดลบ เพราะงั้นเราก็แต่งตัวกันหนาวไว้หน่อย ใส่ถุงมือสีขาวดีไหม ไม่มีด้วยชิบหาย เอาสีดำแล้วกันนะครับ เท่ดี นี่เมื่อกี้เราไปซื้อถุงเท้ายาวมาแล้ว อันนี้แบบ normal แล้วก็ high อ๋อ แม่งไม่มีแบบสั้นด้วยนะฮะ ใส่แบบไหนดีอะ normal ก็พอแล้ว แม่งยาว มันก็ไม่ ไม่ค่อยสวยนะ โอ้ มันเอาเสื้อออกนอกกางเกงไม่ได้เหรอ โอ้ โคตรดราม่าเลย โอเค ไม่เป็นไร free kick style นะฮะ default default ไม่เอา ดูไก่ไป far from ball อยู่ไกลจากลูกบอลนะฮะ แล้วก็วิ่งเข้าไป ป้าง หวด เก้าสิบ degree from ball เตะฟรีคิกแบบ เก้าสิบ องศา อันนี้แม่งแบบเหมือนปั่นโค้งๆอะ Hand low on hip ยืนเท้าเอวนะ ผมเอาอันนี้ดีกว่าเทคนิคเดียว ปั่นแบบ เทคนิค อันนี้ปั่นแบบแซมบ้า ดูมือด้วย <laughs> ทำไมมือมันต้องแบบนั้นวะ เหมือนไอรอนแมนปล่อยลำแสงบิน <laughs> ดูดิ มันต้องทำมืออย่างนั้นด้วยวะ อันนี้คือยืนหายใจสินะ โอเค เอานี้ละกันเทคนิคนะ ผมชอบเทคนิค แต่จุดโทษ stand tall อันนี้เนี่ยเหมือนเมสซี่เนี่ย ยืนก้มหน้าฮะ ก้มหน้าแล้วเข้าไปยิงเห็นนะ ทำแบบเป็นไม่มอง ท่าดีใจ Can you hear me ได้ยินกูไหม เข้ามาเลย เอ้ย ตามมา ตามมา Double arm swing นะ หมุนมือสองข้าง เออ อันนี้กวนตีนเดียวเนี่ย ท่าจบสกอร์ เอ้ย มีท่าอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ท่าอะไรวะ มันคืออะไรอะ triangle อ๋อ สามเหลี่ยมเหรอ ก็ดีนะ แต่มันยังไม่กวนตีนพอ เดี๋ยวก่อน riding the wave อ๋อ ชื่อท่า riding the wave นะฮะ มันคือท่าเซิร์งของ สเตอร์ลิตนั่นเองนะ ก็ดีอะ หาท่า dab ดีกว่า มันอยู่แถวนี้แหละ Golf swing Ice skate Jump kick Karate kick โอ้เวียนหัวไอ้เหี้ย ท่าบอลโลเตลลี่ชื่อท่าอะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ท่าบอลโลเตลลี่ ท่า dab บ็อกบา เดี๋ยวก่อนนะ ผมหาแป๊บ โอ้โห แม่ง b-boy เลย ท่านี้ <laughs> คนหลอก Strike on back back flip โอ้โห เวียนหัวชิบหาย Pardon โคตรรั่วเลยแต่ละท่า อือตีเข่า Chest thump ทุบอกไม่เอา ตะเบะ อ่า เจอแล้ว elbow ครับ แม่งไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ แม่งแปลว่าอะไรวะ อ่ะ จัดไป อันนี้คือพลังแฝงนะเว้ย คือถ้าเราผ่านเงื่อนไขต่างๆครับในการทำ quest นะ คือถ้าเราผ่านเงื่อนไขต่างๆในการทำ quest นะเราก็จะได้พลังแฝงมานะ อะไรแบบพวก finesse shot อะไรเงี้ยฮะ ปั่นโค้ง second wind power header หรือว่าจะ giant throw in ก็ได้นะ ทุ่มไกลเลยพวกเนี้ยเออ เอ้ยเดี๋ยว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 โอเค ทุกอย่างน่าจะครบเครื่อง เอ้ย เดี๋ยวไปดูทรงหัวแอฟโฟหน่อยดิ เข้ายังวะ แอฟโฟอ่ะเอ๊ะ ใช่นี้วะ เออ อันนี้เว้ยแค่เอ้ย ก็เท่นะ แต่ขอเด็กช่างสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็ให้เพื่อนๆโหวตแล้วกันนะ ว่าอยากเห็นทรงผมอื่นเพิ่มอีกเปล่านะ ตอนนี้ขอเป็นเด็กช่างไปก่อนแล้วกันนะครับ ช่างศิลป์แล้วก็ติดด้วยนะ <laughs> ดูติดชิบหายเลย โอเค ไป เกมแรกนี่ กูยืนไหนวะเนี่ย โอ้ เป็นมิดฟิลด์ตรงกลางด้านซ้ายนะ แม่งกะให้ปั่นได้ขวา มาเกมนี้เดบิวต์ เราด้วยนะ
Welcome to you to this pre-season tournament for the Champions Trophy.
เจอ กับอะไรอะ ซา
We start with a
ซาอุดิอาระเบีย
stage one match.
Group.
Stage, their first match.
ไหนลองส่งบอลมาให้อสุจิคุงดิเอามา
Stage preparation gone into it.
ตอนนี้เรา skill move สองดาวสินะ
Should be a good one, this.
ไอ้เหี้ยโคตรไก่อะ อ่ะเอาไป ก่อน
Now we can check on the lineup.
เดี๋ยวเราเพิ่มดาวกันได้ นะ
So we think it's going to be three five two, Alan, don't we?
เฮ้ยอสุจิแทงทะลุช่อง โอ้โหแทงตัดหลัง
Yes, it looks that way.
โหแต่ปีกเราแม่งชักช้าเนาะ
I mean, this formation went out of fashion
เฮ้ย เข้า ขวาโอ้โหบอล
for a number of years, particularly in England, but a few managers preferred to bring it.
จับบอลโคตรไกลตีนอะ แผนเรากองกลางเยอะอะไม่ต้องเน้นต่อบอลอะ
Well, they can be really the heartbeat of the team, these central midfield players, and we've got a new one
จ่ายให้ ทะลุช่องไปข้างบนโอ้โหจ่ายบอลโคตรกาก
making his debut today. What do you make of it, Alan?
จ่ายเบามากแถมไม่ตรงด้วย
Cross comes in now.
เอ้ย โอ้โห นึกว่าบอล เข้าทาง
Crossing is a skill, and that's not a very good example of it.
ตาลาย เอ้ย
They've spoilt the promise of that attack.
โอเค จ่ายมา โอ้ โห
Well, they've been uh, thwarted here.
ปั๊มไม่ชนะนะเพื่อนเรา
It's a sign of better things to come.
ผมนี่วิ่งมั่วแล้ว เอ้ยเพื่อน
Now here's a chance from winning the ball.
โอ้โห ยิง
Oh, well done, the goalkeeper, but he's hung on to the ball.
ไม่ได้ ลุ้นเลย เบียด เบียด แย่ง ยื้อ ฉุดกระชาก <laughs> โอเค ปั๊มบอลมาได้ เอ้า โอ้โถ เอ้ย เสียบอล
The whole attack's looking good.
จ่ายมา ต่อ เอาฝาก หน่อยโอ้โหหนึ่งสองอย่างเงี้ย
The opposition have a chance.
อย่างงี้ต้องหนึ่งสองแล้ว สั่งพิซซ่าฮัทหนึ่งสองแล้วตากข้ามโอ้โห
To switch on the attacking power in this situation.
ลูก นี้ ไอ้ห่านั่นมันไม่ไหวนะฮะ มันโดนเบียด <laughs> มันเลยไปเอาบอลต่อไม่ได้ว่ะ อารมณ์เราแม่งก็คล้ายๆเคสโปอยู่นะ แต่เราเป็นกลางรุกเนี่ยสิประเด็น
So added time.
เวลาในครึ่งแรกก็กำลังจะหมดโดยที่ผมยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับ โอเค จบครึ่งแรก
Well, we're halfway through.
สวย
One, two, and
ไหล ต่อมาแล้ว
having a little game of their own here.
ตักข้ามไป โอ้โห สวย
The attack now.
สวยแล้วสวยอีก โอ้โห มัน
Good defending.
ทำบอลลั่นออกไปเองฮะ ก็เลยโดนสกัดออกมาได้ โอเค
Interception.
จ่ายมาแล้ว ลูกนี้จ่ายไปก่อน แล้วจ่ายขึ้นไปข้างบน โอ้โห
Presented possession to the opposition now.
กำลังจะวิ่งทำทางแม่ง ครองบอลได้ไม่ถึงสองวิอ่ะ บอลหลุดละ
Surprise, motherfucker. Room for a shot, maybe.
โอเค จังหวะนี้ตัดบอลได้ จ่ายต่อมา แล้วกำลังต่อบอลกันมานะครับ
At the benches, yeah, there's going to be a change. We've got a substitution shortly to come.
แล้วจังหวะนี้ผมโชว์การกระชากไปเองอาจ่ายกลับไปก่อน เนี่ยพอเราเลี้ยงบอลเลี้ยงอะไรบ้างมันก็จะทำให้ทักษะเราเพิ่ม
They've worked this will be a corner.
มาลูกเตะมุมอันตรายสุดๆโผล่ออกไป โอ้โห สกัดออกไปอีกแล้ว เออเอาเอ้าไปชนเขาแต่เราล้มเว้ย แม่ง ตัวกูบอบบางขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โดนยิงท้ายเกมฮะ ใครวะ
Good goal past them.
กาโน่
And the opposing manager
ชิบ หายมันต่อบอลกันเนี่ยโกเราลงไปนอนเลยฮะ
team were shut the goalkeeper.
โกส่งมา โอเคจบเกมนะก็เกมนี้แพ้ หนึ่งศูนย์ ว่ะ โอเคเกมแรกก็เหมือนกับเป็นเกมที่ยังไม่ได้ต้องจริงจังอะไรมากนะ แต่เขาก็ยังส่งเราลงนะ ผมน่าจะพลังเยอะสุดในทีมนะ ถ้าเดาไม่ผิด เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน เมื่อกี้พลังมันมาไม่สุดนี่ มันต้องเอาเสื้อออกนอกกางเกง พลังมันถึงจะเต็มหลอดนะฮะ กูก็พูดไป นี่ โคตรเท่ พูดเลย ไป เอ้า ยังไม่ได้เข้าแคมป์ฝึกเลย กูก็รีบเล่นเกิน มา เกมต่อไปเลยก็ได้ครับ เกมนี้ให้ฝั่งแม่งใส่เสื้อขาวไป โอ้ ซวยเลยครับ ตอนนี้นะ คือภาพมันตัดมาที่ผมเนี่ย กำลังโดนนำหนึ่งศูนย์นะ โดยที่เกมมันไม่ได้บันทึกภาพ <laughs> ไอ้ไอตอนที่โดนยิงไว้ครับ ไอ้ลูกแรกที่โดนยิงฝั่งเขายิงมานี่แบบสวยๆเลยนะฟรีคิก
They spread it out wide here.
ชิบหายก็ เลยต้องตัดเข้ามาตอน
Chance to get some width into this attack.
จะครึ่งหลังนะขออภัยด้วยครับ
There's some potential in this move.
มาจังหวะนี้อ่ะจ่ายไป เอ้า เพื่อนไม่วิ่งต่อ โอ้โหเหี้ยอะไรของมันวะ อ่ะกูไล่แล้ว ปั๊ม ปั๊มก็ไม่ได้บอล โอ้โห ดูฮะ
Three minutes, that's what's going to be played for added time.
คือแบบ ทีมนี้แม่งไม่ค่อยเข้าระบบ กับผมเลยว่ะ การเล่นต่างๆนะ แล้วแบบแผนก็ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แนว
Back the interceptor got it for them.
อ่ะ สู้ไปก่อนนะ เรายังเป็นแค่เด็กน้อยนะ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห กูโดนบทขยี้บี้จะเป็นขี้แล้วเนี่ย มาถูกทีมปะวะ <laughs> ก็ครึ่งแรกนะ
Well, the referee has signalled for half-time.
โดนนำหนึ่งศูนย์นะ จากลูกฟรีคิกสุดสวยของมันนะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆครับ พอมองดูดีๆอ้าว ชิบหาย กูลืมอัดภาพนะ
Well, it's match day territory, really.
ฟรีคิกเปิดเข้ามาลูกนี้ครับ
It's a reckless
เปิดข้ามมา มงด้วยกูนี่แหละ <laughs> โอเค เราช่วยเกมรับได้ดีนะ ลูกเมื่อ กี้
Yeah, there's going to be a change. We've got a substitution
พลังเกมรับกูเพิ่มแน่เลยว่ะ สกัดบอลเยอะ
shortly.
แต่ไม่ได้หวดไม่ได้ส่งอะไรเลย
Physio's done his job here, done a good job. Player's going to come back.
โอเค ปั๊มได้ ต่อส้นกลับมา ไหลต่อให้เพื่อน
It's looking good, this move.
เพื่อนครับ ไหลต่อกลับมาแล้ว โอ้โห โดนวิ่งตัดหน้า อืม มันน่าตบกับบาลจริงๆเลยแม่งเอ้ย กูจะได้อยู่แล้ว
Some good work by the medical team here to get this fella
แล้วลูกนี้ จ่ายมา ฝากไว้ก่อน
back onto the pitch.
โอ้ โห โดนจิ้ม
Yeah, I think he had the old magic sponge.
เอ้ย
And uh, he's okay now.
จ่ายไปข้างล่างแล้ว ลูกนี้ โอ้โห ต่อบอลกัน สนุกสนานเลยนะพวกมึงเนี่ย ฮะ โอ้ ไหลทะลุช่องมา ลูกนี้สวย
Some potential in this move.
จ่ายไปโอเค อ่ะ ไหลต่อ โอ้โห ไหลแรงไป
Important interception that.
ฮะอันนี้เราผิดนะ
But we're down.
แล้วเขาลากริมเส้นนะ อย่างนี้ก็ไม่น่าทันแล้วนะ
Here is uh, Diawara.
แม่ ให้ ตายเถอะ
Got it in good position here.
แพ้สองเกมแล้ว เนี่ยใช่ไหม
Very good indeed, but the
เกมนี้ก็แพ้ไปอีกแล้วครับ ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าพึงพอใจนะ พลังเราหกสิบเจ็ดเลยเหรอวะ ถือว่าเยอะนะ นักเตะเกาหลีแม่งพลังห้าสิบกว่า แต่คือแบบชนกูก็กระเด็นอะไรกูก็กระเด็นหมดเลย เดี๋ยวผมเปิดการ์ดบล็อกบาร์ครับ คือการ์ดเราเป็นมิดฟิลด์นะ ไม่จำเป็นต้องทำประตูก็ได้ครับ <laughs> อันนี้ beat your man อ่ะ โอเค มาพร้อมแล้วไปครับ เราจะเริ่มใน สาม สอง หนึ่ง มา C B C B C B and the D โอเค ก็ใช้ได้นะ ข้ามวันไปก่อน เอ้ย เบรก <laughs> อย่าให้มันเลยวัน แต่ว่ามันถึงวันแข่งแล้วนี่หว่า เจอทีมอะไรอ่ะ นี่น่าจะเป็นเกมลีกละ สีส้มๆแบบเนี้ย เพราะว่าเราหมดลุ้นกับไอ้ถ้วยน้ำพริกกะปินั่นไปแล้วนะ ก็ต่อไปก็คงจะเริ่มเกมลีกอย่างจริงจังนะครับ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบซีรีส์ Player นี่นะฮะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะพูดคุยด้วยกันนะ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่คลิปนี้ยังยิงไม่ได้นะ ขอปรับตัวก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้อสุจิบ้าบอคุงเขายังถือว่ามาที่ลีกโคเรียนะฮะ โอปป้ามันเยอะครับ ก็เลยตื่นเต้นไปหน่อยนะ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในซีรีส์ตอนถัดๆไป โอเค แล้วเจอกันครับ